สบายดีเด้อจ้าพี่น้องกับทักทายสบายดีเด้อจ้า ตอนนี้ ลูกมะนาวก็นอนแล้วก็ได้เวลาแม่อย่างเฮามาเฮ็ดเวียกอย่างอื่น จะมาสีขาว จังในห้องประมาณจัก ประมาณเดือนแล้วบ่ที่เฮาบ่ได้สีขาวนี่ ที่เฮาห่างหายจาก <laughs> โครงการหนีไปเพราะว่าป้าให้ไอรอนเฮ็ด ป้าให้ไอรอนสี เฮาก็ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่น เลี้ยงงัว แล้วก็ เฮ็ดเวียกน้ำหัวน้ำสวน อือหือ ขาปิดปากก็บ่มีซ้ำ ก่อนอื่นเราก็สิมา ท้องเขาใส่กระถางก่อนเด้อเออเออ ยังบ่ได้สูตรก็บ่ได้เปลี่ยนเลย ลุยในสูตรนี้เลยจ้า นั่น ฝาปิดปากก็บ่ได้ไปซื้อ ซื้อมาไว้เป็นกากกับเบิดแหละ ช่วงนี้ก็ยังสีขาวเก่าอยู่ ไก่เดี๋ยวละไก่สีเดสีขาวใหม่หอมๆเดี๋ยวละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า พี่น้องบ้านเฮาก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเนาะเขาเขาดอ เขาดาวเมนสิเป็นเขา เขากลางเนาะเดี๋ยวเฮาก็ดำละตอนนี้ก็ ท่านละถอกซ้ำกำลังเริ่ม ที่เขาเจ้าเกี่ยวอยู่ช่วงนี้แม่นสิเป็นเขาดออะไรก็สิเป็นเขาที่ เขาจะหว่านแต่หัวปี สิได้เกี่ยวไว้ ได้กินเขาใหม่ไว้ อาชีพที่คุ้นเคยของเฮา เรียกที่คุ้นเคย สีขาวจ้าเขานี่ เขาเขา เขาออกมาได้ไซเนาะนี่ ในนี้คือมีเขา ออกมาได้ไซ ก่อนอื่นเขาก็สิมาหมุน แล้วก็ไปเปิด โอ้ยอีหยังนี่ ร่อนเหมือนเบิ่งได้เถื่อบ่นี่ เกิดเหตุบ่คาดคิดจ้า สีข้าวอยู่ดีๆ ไฟมันมาดับ โอ้ย ตัวนี้แหละตัวอุกตัวอัง แล้วเฮาสิไปต่อจั่งใด เฮาก็ต้องได้มาไม้ ยาง อันนี้จะเป็นบ่อนใส่ลูกยาง หรือว่ายางคัดข้าวนั่นเอง เฮาก็ต้องมาไม้ออก เพราะว่ามันสิ เวลาไฟดับปึ๊บมันก็สิแหนนเลยนี่บ่ตีงเลยจ้า โอ้ย เสียเวลาไป เฮาก็ต้องมาไม้ลูกยางออก แล้วก็ต้องมาหมุนข้าวที่มันค้างอยู่ในโรงให้มันเบิด เฮ้ย แหนนปานอีหยังเลย อยู่ดีๆไฟก็ดับ โอ้ย นี่คือปัญหาอันใหญ่หลวง ในการสีข้าว กำลังสีหากะสีแล้ว สอบหนึ่ง สอบที่สองกำลัง ต่าวลงต่าวที่สอง ตอนนี้ไฟก็มาแล้วจ้า แต่ว่าเรายังแก้ปัญหาบ่ได้เลยเขาต่าวที่สองเฮาหลังจากที่เฮาปรับลูกยางใหม่ เขาเฮาก็ยังมี เม็ดเข่ากากอยู่เลย เพื่อสิปรับขึ้นได้คือเก่า โอเคจ้าพี่น้องดาวก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า เดี๋ยวเราไปแก้ปัญหาปรับลูกยางใหม่ก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีเด้อจ้า